สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะ หรือว่ามิมีแสงทองฟินแลนด์จ้าพี่น้องจ้า วันนี้ก็วันที่ 19 แล้วนะคะเบิ้งอันเสื้อ <laughs> บ่แม่นรวมเลยค่ะ แบบมักเป็นคนแบบบ่มักให้เสื้อตกลงไปคือเป็นดึงขึ้นมานะนักกีฬามันถ้ามันเธอหาเนี่ยก็สิดึงขึ้นมาจังซี่นะคะต้องขออภัยนะคะบ่แม่นนักเลงเด้อ <laughs> ก็พอดีอันไปซื้อของมานะคะ ไปซื้อแนวซักผ้าไปซื้อน้ำยาซักผ้าซื้อ นี่แหละอุปกรณ์ เครื่องห้องน้ำ <laughs> แล้วก็ ซื้อ กุญแจ นะคะมาเปลี่ยนอัน อยู่ห้องน้องเอนะคะ ประตูเพิ่นลืมกุญแจไปใส่บุไอพ่อเราก็เลยไป บอกว่าไอพ่อไปงัดประตูให้แน่ว่าซั่นไปลอง เปิดล็อกประตูเบิ่งว่าซั่นพอจะเปิดแล้วมันก็สปริงมันก็ บ่รู้ค่ะมันเพราะว่าเฮาแงะมันเนาะ ก็เปิดออกได้แล้ววันนี้ก็เลยว่าจะเปลี่ยนนะคะบอสเพิ่นก็เลยว่าให้เปลี่ยนเลยว่าซั่นเพราะว่าจังได๋มันหากุญแจบ่เห็น <laughs> บ่รู้นางเอลืมไว้ไสก็เลยได้เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนกุญแจพอดีกลับเข้ามาแล้วไอ้พ่อเราก็ไปเปลี่ยนกุญแจให้น้องเอแล้วนะคะเพิ่นถามว่าสิไปนำบ่เดี๋ยวจักหน่อยก่อนว่าซั่น <laughs> จักหน่อยสิตามไปนะคะ ก็เลย มาอันพอดีมีพัสดุมาส่งนะคะ มีพัสดุมาส่งนะคะ จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ ใหญ่มาก ไม่มีแสงทองฟินแลนด์นะคะ ระวังของแตกส่งจากพี่นันทวัฒน์นะคะ หรือว่าพี่รันนะคะ บางนากทมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืออะไร เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องดู โอ้โหหอมมากเลยค่ะ มีพลาสติกกันกระแทกด้วย จะเป็นแบบนี้นะคะ แพ็คมาอย่างดีเลย ลุ้นไปด้วยกัน อุ๊ย ว้าว เห็นอะไรไหมคะเมื่อกี้ ว้าว ขอบคุณพี่รันด้วยนะคะ อันนี้เป็นรูปย่า ขอบคุณพี่รันด้วยนะคะ สาธุบุญสาธุบารมีค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้อยู่ที่ว่าใครจะมีความเชื่อแบบไหนนะคะ อุ๊ย จนได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนกระจกเอาก็ได้ค่ะ มีรอยแตก มีรอยแตกนิดนึงค่ะพี่รัน นี่นะคะ แต่เป็นรูปของท่านย่า ไม่ใช่ย่าศรีปทุมมานะคะ ย่าศรีจันดา โอ้ขนาดบุดีขนาดนี้ยังแตกเลยค่ะ แล้วก็อีกรูปหนึ่งนะคะ เป็นของแคทมี่ค่ะ มีสร้อยด้านหลังเช่นเดียวกันค่ะ นี่ต้องขอบคุณพี่รันนะคะ ขอบคุณพี่รันเป็นอย่างสูงนะคะ ที่นะคะ ส่งรูปภาพมาให้มีกับแคทมี่นะคะ คือจะว่าจังไดล่ะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พี่น้อง เพราะว่า เรานับถือแล้วก็ศรัทธาในองค์พญานาคนะคะเนาะ แคทมี่คือกันแล้วที่นี่ เพิ่นก็บอกว่า อันพี่น้องได้มาพ้อกันแล้วว่าซั่นตอนแรกเพิ่นก็ทักมาหาเนาะเพิ่นก็ว่า เพิ่นเว้าเรื่องราวคือเว้า คือเราจะรู้กันนะคะว่ามันเป็นแบบใด เพราะว่าเพิ่นก็ว่าพี่น้องมาพ้อกันแล้วเป็นคนในนี่ล่ะเป็นคนในบ้านนี่ล่ะหรือว่า เพิ่นก็บ่ทันได้บอกเดะเราก็เลย ทักไปว่าเป็นผู้ใดจั่งซี้นะเพิ่นว่าพี่น้องได้มาพ้อกันแล้วหรือ หากันจนเจอแล้วจั่งซี้มาเพื่อเกื้อหนุนกันนะคะเพื่อหนุนดวงกันนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลกันจั่งซี้นะเจ้าของก็เลยดีใจเอ้ามาแล้วก็ขนลุก <laughs> นะคะมันเป็นเรื่องที่อธิบายยากนะคะถ้าไผเพิ่นบ่เชื่อเพิ่นก็สิว่าเราเป็นบ้าเป็นบออิหยังล่ะคิดไปเองมโนหรือเปล่าอิหยังประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ว่าได้แค่นั้นนะคะ เพิ่นก็เลยโอเคเพิ่น พี่เพิ่นก็เป็นคนที่ คือมีญาณที่สูงพอสมควรนะคะ ก็พอจะรู้ได้ ของมีก็เป็นสีขาวนะคะธัญญามีองค์สีขาว ของแคทมี่ สีเขียวนะคะเป็นองค์สีเขียวที่คอยปกปักรักษาอยู่นะคะ ก็เป็นอย่างคือมีคือต้องไปแบบมักไปแบบนั้นคือบ่มักเป็นคนไปเที่ยว ไปคือมักไปไสก็ได้ที่มีน้ำไหมคะพี่น้องแล้วก็เป็นเย็นๆเป็นเงียบๆนะคะบ่มักอิหยังที่มันเสียงดังอึกทึกครึกโครมซี้แหมคือตอนทำงานก็คือทำงานแต่ถ้าพักผ่อนก็คือ ชอบบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติที่แบบเงียบๆฟังเสียงน้ำจั่งซี้ มักไปแบบนี้ค่ะพี่น้องมักเงียบๆนะคะ <laughs> ส่วนอันนี้ที่แตกเดี๋ยวจะลองเอาไป ถามร้านดูนะคะ เป็นหยังคือต้องว่าไทยเพราะว่า พี่รัน ท่านอยู่น่าน <laughs> พี่รันอยู่น่านนะคะเป็นคนเหนือเจ้า ก็ไม่เป็นไรค่ะ นิดหน่อยน่าจะเปลี่ยนได้นะคะกระจกเปลี่ยนได้ โอเค เดี๋ยวหนูจะลองเอาไปถามร้านดูนะคะ โอเค เดี๋ยวจะนำรูปนี้ไปมอบให้แคทมี่ด้วยนะคะพอดีมื้อนี้วันพระค่ะพี่น้องมาฮอดพอดีกะสิได้ แต่ง ขันหาอิหยังบอกกล่าวเพิ่นนะคะให้เรียบร้อย คือ ปกติแล้วถ้าว่ามีสัมผัส พิเศษไหม คือมันก็มีแต่ว่าอาจจะยังไม่ชัดเจนด้วยความที่เราแบบว่ายังไม่ ยังไม่ได้ปฏิบัติอะไรลึกถึงขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า เป็นคนที่บ่ค่อยเชื่ออิหยังง่ายคือก่อนที่จะมานี่ ที่จะมา เชื่อหรือว่าศรัทธาเพิ่นนี่ก็คือเราศรัทธาอยู่แล้วแต่ว่าคือเราปฏิเสธว่า บ่เชื่อดอกฉันบ่เห็นแบบนี้บ่แม่นดอกอิหยังสิประมาณนี้นะคะไม่ใช่หรอก ประมาณนี้เราจะมักเป็นคนทดลองแบบคิดว่าถ้าใช่ขอให้เป็นแบบนี้ถ้าใช่ขอให้เป็นแบบนี้จั่งซี้นะเฮาแบบด้วยความที่ ก็จบวิทย์เนาะเรียนวิทยาศาสตร์มามันก็ต้องพิสูจน์จั่งซี้นะแล้ว เจอจังๆเจอเหตุการณ์แบบจังงังจนแบบว่า มันต้องคงจะใช่แล้วล่ะอิหยังประมาณนี้นะคะพี่น้องคะแล้วก็เป็นคนที่ลางสังหรณ์แม่น <laughs> ลางสังหรณ์แม่นนะคะก็เลยจะแบบบางทีก็มัน จนบ่กล้าเว้าออกไปแล้วก็คิดอยู่ในคิดกับเจ้าของแล้วก็จนปวดหัวนะคะกดดันเจ้าของเองจนต้องเว้าออกไปมันก็เป็นจั่งนั้นอีหลี เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยต้อง พยายาม ทำตัวให้อยู่ในศีลอยู่ในศีลไว้นะคะ ก็เลย พยายาม บอกเจ้าของว่าให้อยู่กับปัจจุบันก็ เดินตามรอยพระพุทธเจ้านะคะอยู่ในความเป็นจริงปฏิบัติ โดยที่นี่แหละยึดถือพระรัตนตรัยนี่แหละพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ แล้วเราจะกราบไหว้บูชาสิ่งใดแต่ไม่ใช่งมงายนะคะพี่น้องไม่ใช่งมงายก็คือ ศรัทธา ต้องแยกแยะ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็อย่างที่บอกให้ฟังนั่นแหละนะคะเพราะว่า เรา ศรัทธาแต่ไม่ได้งมงายนะคะบ่แม่นว่าผู้ใดเว้าอิหยังก็เชื่อไปเบิดจั่งซี้นะมันไม่ใช่นะคะเรา แนวทางปฏิบัติก็คือตามรอยพระพุทธเจ้านั่นล่ะพี่น้องถือ ศีลห้านี่ก็ให้ครบให้มันได้นะคะถ้าอยู่ในศีลห้าได้ก็คือสุดยอดของคนแล้วนะคะ <laughs> พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะเป็นที่ตั้งนะคะมีสติให้มากนะคะ แต่ที่กราบไหว้เคารพบูชานี่ก็ ด้วยความศรัทธามันรู้สึกของแต่ละคนดอกว่ามีความศรัทธาในไหนจั่งซี้นะคะ มันคือความสบายใจนะคะ เป็นความสบายใจเป็นความมีความสุขทำแล้วมีความสุขไม่เดือดร้อนใครไม่เบียดเบียนใครนั่นคือโอเคดีที่สุดแล้วนะคะ นี่แหละค่ะเว้ากับพี่น้องเท่านี้แหละ <laughs> มื้อนี้วันพระพอดีนะคะก็ไปซื้อดอกไม้มาแล้ว ก็พอดีว่าสิไป เอาดอกบัวไปลอยประทีปอยู่นะคะก็ขับพับกีบนะคะเหมือนกระทงนี่แหละแต่ใช้เป็นดอกบัวนะคะ แล้วก็มีดาวเรือง เด้อค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็ขอให้พี่น้องมีความสุขนะคะ ในวันลอยกระทงนะคะ วันเพ็ญเดือน 12 จ้า ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ไม่เจ็บไม่จนนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ลงไปซ้อมแล้วนะคะ พี่น้องคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะคะ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ